สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วเนาะที่มาหยอดข้าว นี่ต้องมาเดินเก็บไอ้หัวหญ้าออกให้หมดเลยนะเนี่ย ที่เห็นเป็นลูกๆลูกๆที่อยู่บนนาน่ะ นั่นแหละนี่ต้องเดินเก็บออกให้หมดเลย เพราะว่าถ้ามีฝนตกลงมามันจะเกิดเป็นต้นหญ้าขึ้นมาอีก เนี่ยต้องเดินเก็บหมดทุกแปลง พอดีวันนี้มีคนมาช่วยด้วย น้องชายมาช่วย พี่ชายเขา ฝั่งนู้นก็กำลังไถ ไปเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ ร้อน เข้ามานั่งอยู่ในร่มก่อน หายร้อนแล้วค่อยออกไปใหม่ นี่ก็ 11 โมงกว่าแล้วมั้ง เสื้อทำงานก็ขาดแล้วขาดอีกยังไม่ได้ซื้อใหม่ เมื่อวานนี้ไม่ได้เอาหมวกมาใส่โอ้ยร้อนหน้ามากเลย วันนี้เลยเอาหมวกมาด้วย หมวกก็ลูกเล็กนิดเดียว ก็พอได้ใส่ดู เมื่อวานใส่แต่ผ้าคลุมหน้าแต่อันนี้ผืนเดียว คิดว่ามันจะไม่ร้อนไงเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ก็คิดว่ามันจะไม่ร้อน ก็เลยไม่ได้เอามาใส่ ที่ไหนได้โอ้โหร้อนหัวแทบแตกเมื่อวานนี้ แฟนแทบจะเป็นลมเลยหน้าแดงไปหมดเลยเขาอะแทบจะเป็นลมเลยความร้อนของแดด ก็ดูข้างหลังนี่แดดออกเปรี้ยงขนาดนี้ ก็คิดดูเมื่อวานนี้เดินเก็บไอ้รากหญ้าใช่ไหมล่ะ เดินเก็บอันเนี้ยอะไร ไม่ได้ ทำไมเน็ตหมดเหรอ น้องชายแฟน ถามมันเติมเงินได้ไหม เติมไม่ได้ บัญชีไม่มีเงิน กดเงินออกมาเกลี้ยงหมดละ มีเหลือแต่เงินสดฟ้าร้องขึ้นแต่ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่านะวันเนี้ย แล้วเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะอัปเดตขึ้นให้ดูเรื่อยๆเนาะ ฟ้ามืดมาแล้วอะ คุณสายังไถอยู่ แดดร้อนมากเลย มาไล่เก็บเนี่ย ไอ้หัวหญ้าออก มันเป็นรากของหญ้า เนี่ยต้องเก็บออก ต้องเก็บออกให้หมดเลยนะที่เห็นเป็นก้อนๆก้อนๆน่ะ นั่นคือรากหญ้านะไม่ใช่ดิน เพราะไอ้ที่เก็บมาบ้างแล้วก็มี 3-4 อัน เมื่อวานนี้ คุณสามีตาม หยอดตามตูด เราเดินเก็บรากหญ้าออกหน้า วันนี้เราตามตูดคุณสามี เก็บไม่ทัน เพราะว่าวันนี้น้องชายมาช่วยไง ก็เลยเร็วขึ้น เราก็เลยเก็บรากหญ้าไม่ทัน